TradeGPT แชทบอทที่จะทำให้เรื่องของการเทรดง่ายขึ้นสำหรับคุณจาก Bybit สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Investor Network เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้แชทบอทนะครับ เป็นรูปแบบของ TradeGPT นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Bybit นะครับเพื่อนๆสามารถสมัครได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชัน Bybit เนี่ยก็มีข้อดีหลายอย่างนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปเนาะแล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือมีฟังก์ชันภาษาไทยให้เราใช้ด้วยนะครับโอเค เราไปเริ่มกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนเรื่องของการเทรด จี พี ที นะครับว่าทำยังไงนะครับเวลาที่เรามีอะไรอยากจะสอบถาม หรือว่ามีข้อมูลอะไรที่เราอยากรู้เนี่ยทางของ TradeGPT เนี่ยจะสามารถนำข้อมูลอะไรมาให้เราได้บ้างนะครับ เราไปเริ่มมันได้เลย อันดับแรกนะครับเพื่อนๆก็มาที่คำว่าเมนูตรงนี้ครับ ดูเพิ่มเติมกดคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็มันจะอยู่ในฟังก์ชันของคำว่าเทรดนะครับผมก็ให้เพื่อนๆเลือกหาคำว่านี่เลยครับ TradeGPT นะครับ New นะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ โอเค หลังจากที่เราเข้ามานะครับ ทางบอทเนี่ยเขาก็จะมีสรุปนะครับ สรุปตลาดคร่าวๆมาให้เราดูนะครับ ประจำวันในวันนี้นะครับเขาก็บอกว่า Solana นะครับ ตอนนี้เนี่ยบวกขึ้นมาถึง หกจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับหลังจากที่เราเข้ามาแล้วเนี่ยเราสามารถ search หานะครับ หรือว่าถามเกี่ยวกับตลาดคริปโตได้เลยนะครับ สามารถถาม TradeGPT ได้เลย สมมุติว่าผมจะถามว่า เรื่องของกองทุนแล้วกันนะครับ กองทุน Bitcoin ไหน น่าสนใจบ้าง อ่า สมมุติถามไปแบบนี้นะครับเราก็รอไปแป๊บหนึ่งนะครับ ทางของ TradeGPT เนี่ยเขาก็จะ generate มาให้เรานะครับ มาลองดูกันเลยนะครับ อ่าเขาก็จะสรุปมาให้เราแบบนี้นะครับ ก็รอไปสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า ทาง TradeGPT เนี่ยเขาก็จะบอกข้อมูลมาเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็มารอดูกันนะครับ โอเค อ่าแล้วก็มาลองอ่านดูนะครับ ตามข้อมูลที่มีอยู่ในขณะนี้นะครับ น่าสนใจที่สุดในกลุ่ม Bitcoin ก็คือ บี ที ซี นะครับ อ่า บางทีเนี่ยการ generate ของเขาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตรงตามเป้าหมายที่เราอยากจะได้รับเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดบอดนิดนึงนะครับสำหรับตัว TradeGPT นะครับ แต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งเลยนะครับ เวลาที่เราอยากรู้ข้อมูลอะไรนะครับ เราสามารถมาถาม TradeGPT ได้เนี่ย อย่างน้อยข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยก็สามารถนำไปใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ อย่างเช่น ตรงนี้เนี่ยที่ผมถามไปนะครับว่ากองทุน Bitcoin ไหนน่าสนใจบ้างนะครับ พอเลื่อนมาด้านล่างสุดเนี่ยเขาก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือคุณอาจจะสนใจในสิ่งนี้ก็คือนี่ฮะเขาก็จะเปิดกองทุนมาให้เราดูเลยนะครับสองรูปแบบด้วยกันนะครับ ซึ่งอันแรกก็จะเป็นรูปแบบของ grid bot นะครับ อันสองก็จะเป็นรูปแบบของสัญญาต่อเนื่องนะครับ อ่าเราก็ลองกดเข้าไปดูครับ กดคำว่าเทรดเลยตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่มันก็จะมาสู่หน้าเทรดแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นหลักการใช้ตัว TradeGPT นะครับสำหรับแอปพลิเคชัน Bybit นะครับกดกลับมากดไปใหม่ครับ ดูเพิ่มเติมนะครับ เมื่อกี้มันเด้งออกมาเนาะแล้วก็กดกลับไปที่ TradeGPT ใหม่นะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยอันนี้นะครับมันเป็นแชทที่หนึ่งแล้วนะครับ เป็นแชทที่เราถามอันนี้ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราอยากจะ เพิ่มแชทอีกอันนึงนะครับทำยังไงนะครับ เราก็มากดตรงด้านบนขวามือนะครับ ที่เป็นขีดสามขีดตรงนี้ครับ กดเข้าไปนะครับ มันจะมีเห็นไหมบวกนะครับ บวกเริ่มแชทใหม่นะครับ อย่างแชทที่เราแชทไปเมื่อกี้นี้เนี่ยมันเป็นแชทที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราจะแชทเพิ่มเติมนะครับ เราก็กดคำว่าบวกเริ่มแชทใหม่ได้นะครับ ซึ่งแชทหนึ่งเนี่ยเราอาจจะถามเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับ แล้วแชทที่สองเนี่ยเราอาจจะถามเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Ethereum ก็ได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับที่เราสามารถใช้ได้ โดยการแยกแชทออกจากกันนะครับ แชทหนึ่งอาจจะเป็น Bitcoin แชทสองอาจจะเป็น Ethereum นะครับ เราก็ลองถามไปดู Ethereum ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ อ่ะ สมมุติถามไปแบบนี้นะครับ แชทที่สองเขาก็จะ generate มาให้นะครับ ก็รอไปสักครู่หนึ่งอ่า เห็นไหม ราคา Ethereum ตอนนี้คือ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสามจุดหนึ่งแปด ต่อ ยู เอส ดี นะครับ แล้วก็นี่ครับ พอตอนจบจากที่เขาสรุปบทมาให้แล้วนะครับ เขาก็จะมีกองทุนนะครับ มาให้เราเลือกด้วยนะครับ หลักๆเลยเนี่ยที่ผมลอง generate ดูแบบนี้กับหลายๆเหรียญแล้วนะครับ เขาก็จะโชว์ในเรื่องของ Grid Bot นะครับสำหรับ future มาให้นะครับ แล้วก็เป็นในเรื่องของสัญญาต่อเนื่องแบบนี้นะครับผม อ่า เราสามารถเพิ่มเข้าไปได้อีกนะครับ ตัวแชทเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะสามารถเพิ่มได้อีกเลย กดเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็เป็นแชทที่สาม แชทที่สี่ได้เลยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่า limit ที่เท่าไหร่นะครับ แต่คิดว่าก็น่าจะได้เยอะพอสมควรนะครับผม อ่า เราสามารถใช้บอทตรงนี้นะครับ หากองทุนให้เราได้นะครับ หาเหรียญที่จะเข้าใหม่ใน Bybit ก็ได้ลองดูนะครับ
เหรียญที่เข้าใหม่เหรียญที่จะเข้าใหม่ใน Bybit คือเหรียญอะไร
อ่า สมมติถามไปแบบนี้ก็ได้นะครับ เราก็รอดูนะครับ อ่า เห็นไหม เขาก็จะมีบอกมาเลยนะครับ ว่าเหรียญที่เพิ่งเข้ามาใหม่ใน Bybit ก็คือเหรียญ Mavia นะครับ และ ดี วาย เอ็ม ครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ มีการ Copy นะครับ Grid Bot ได้เหมือนเดิม แล้วก็มีสัญญาต่อเนื่องได้เหมือนกันนะครับ ส่วนด้านบนตรงนี้นะครับ ที่เป็นตัวบอทแล้วก็มีลูกศรชี้ขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับรายละเอียดของตัว TradeGPT นะครับ Master Trade นะครับ เราก็สามารถมาอ่านข้อมูลรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับ ติดตาม Master Trade ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ และรักษาผลกำไรทั้งหมดของคุณไว้อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็กดสามารถเลื่อนดูตรงนี้ได้นะครับ ก็เป็นข้อมูลของตัว Master Trade จาก TradeGPT ด้วยนะครับ โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการใช้ TradeGPT ในแอปพลิเคชันของ Bybit นะครับ หากเพื่อนๆชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็จะขอบพระคุณมากๆเลยครับสำหรับวันนี้ผมเต็น Investor Network ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ